ครับ
ดีที่เกิดขึ้นหน่อยว่าเป็นที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ที่มาที่ไป
อะไรที่ตัดสินใจว่าเออเราต้องแบบขอแต่งงานแล้วเลยอะไรอย่างเงี้ยกับครั้งนี้
ก็ แก่แล้วครับ เออ
สนใจนักข่าว
ไม่ใช่จริงๆเราก็ เราอยากถ้าเกิดว่าใครเคยสัมภาษณ์คือเราก็อยากแต่งงานมานานแล้วอะไรเงี้ยเราอยากแต่งงานตั้งแต่แบบ ยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เราแต่งตอนนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรา แต่งเร็วๆปุ๊บมันก็มีลูกก็ ทันเล่นกันสนุกกันอะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้พอ ถ้าเรียกว่ากลับมา return ก็ได้แล้วรู้สึกว่า ก็เคยคุยกันแล้วว่าถ้าเกิดกลับมาคุยกันกลับมาอะไรกันถ้าเกิดว่ามันดีมันโอเคเรามองถึงอนาคตอยู่แล้วเพราะว่าด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้จักกันมาก็นานแล้วสักพักหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าจะกลับมาคบกันจริงๆจังๆมันก็มองถึงอนาคตแล้วพอกลับมาปุ๊บมันดีขึ้นจริงๆอย่างที่อย่างที่เรารู้สึกได้ทั้งสองคนรู้สึกได้เราก็รู้สึกไม่อยากจะเสียเวลาแล้วก็เลย ขอแต่งงานเลยครับครับ
แสดงว่าตอนที่ห่างกันไปสองปีมันมีภาพแต่งงานติดอยู่ในหัว
สองปีที่ห่างกันไปจริงๆก็ไม่ได้คุยกันเลยนะไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่า มันก็อาจจะยังมีความคิดถึงมีความอะไรอยู่ในสำหรับตัวเราอะไรเนี้ยเราไม่ขอตอบแทนเขาแล้วกันนะสำหรับตัวเราเราก็ยังคิดถึงอยู่ยังอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ไม่ได้มีใครไม่ได้เจอใครพอเวลาผ่านไปได้มีโอกาสกลับมาเจอกัน มันก็เลยรู้สึกว่ามันมันมันก็กลับมาคลิกกันได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็ง่ายขึ้นด้วยด้วยบรรยากาศหรือว่าด้วยไม่ใช่บรรยากาศด้วยอายุด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันโตขึ้นอะไรขึ้นก็ทำให้ ให้ทั้งสองคนมันมันโตขึ้นด้วยแล้วก็เข้าใจกันกันง่ายขึ้นนะครับ
แสดงว่ามันดีกว่าที่เราคิดไว้
ไม่ได้คาดหวังว่าจะดีหรือไม่ดีแต่คิดว่า แบบเดิมก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็มีความกลัวไหมก็มีความกลัวนะว่ากลับมามันจะมันจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นไหมแต่ถ้าเกิดว่า เรายังคิดถึงอยู่เรายังรู้สึกดีๆกันอยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ลองกลับมามันก็ไม่มีทางรู้เราก็เลยลองเออลองกลับมาก็ได้แต่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วจะเป็นแฟนกันจริงๆก็คือมองถึงอนาคตนะถ้าเกิดว่าเรามองทิศทางเดียวกันเราจะ เราคิดเหมือนกันแบบนี้ก็คือตกลงกลับมาเป็นแฟนพอกลับมาเป็นแฟนปุ๊บมันดีขึ้นอย่างที่บอกก็ ก็ไม่อยากจะเสียเวลาอะไรแล้วทั้งสองคนก็ก็ก็ขอแต่งงานเลยดีกว่า
ไม่ไม่ต้องศึกษาเรียนรู้กันใหม่
จริงๆมันรู้จักกันมานานแล้วครับมันก็รู้จักกันอยู่แล้วมันก็แทบจะไม่ต้องรู้จักกันใหม่แค่ด้วยวัยวุฒิที่มันโตขึ้นกับสิ่งแวดล้อมที่มันโตขึ้นก็ทำให้ทำให้มันถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมว่ามันก็มันก็เหมาะสมที่เราจะจะจะแต่งงานอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าพอกลับมามันมีเป้าหมายเดียวกันเลย
ก็น่าจะใช่อาจจะใช่ครับใช่ครับเพราะว่าพอกลับมาแล้วพอมันดีขึ้นเรามองถึงจุดเดียวกัน มันก็ ไม่คิดว่ามันจะดีขึ้นเหมือนกันนะมันดีกว่าครั้งนู้นอีกอะไรเงี้ยมันดีกว่าครั้งแรกอีกก็ทำให้เราเรายิ่งมั่นใจว่าเอออนาคตมันก็น่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็พอพูดคุยกันปุ๊บก็ก็ก็ตามนั้นครับ
อย่างสองปีที่ห่างกันตัวนิวเองก็เหมือนไม่ได้มีใคร ด้วยเหมือนบังเอิญด้วยหรือเปล่า
ถามว่ารอไหม ก็เคยมีความรู้สึกแรกๆที่รอนะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเราก็รู้สึกว่าการรอบางทีมันก็ มันก็เหนื่อยนะ เราก็ใช้ชีวิตของเราปกติดีกว่า แรกๆเราก็เป็นเหมือนคน คนทั่วไปอ่ะที่ที่พอ เลิกกันมันก็ยังยัง
ยังหวัง
ยังหวังยังคิดยังอะไรอยู่แต่พอเวลาผ่านไปเราโตขึ้นโตขึ้นเราก็มองในการทำงานมองในอย่างอื่นอย่างที่อย่างที่เคยสัมภาษณ์ไปเราก็ไม่ได้สนใจ พอบางทีเราเราปล่อยวางจากเรื่องนี้ เราไปทำเรื่องอื่นให้มันดีขึ้นดีขึ้นพอถึงเวลาของมันเองปุ๊บมันก็ มันก็กลับมาของมันเอง ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วตอนแรกคือไม่ได้คาดหวังอะไรแค่ปล่อยไปตาม ตามชีวิตเราตามปัจจุบันอย่างเงี้ยครับ
มันกลับมาหวานหนักกว่าเดิมเหรอ
ก็ใช่ก็ประมาณนั้นก็เลยแบบอืมก็ก็ดีมันดีมากเลยใช่ครับ
จริงๆก่อนก่อนที่จะไปทำเซอร์ไพรส์เขาเราได้ปรึกษากับครอบครัวเขาก่อนไหมคะว่ายังไง
ก็ได้ได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่เขาก่อนครับก็ไหนๆที่จะขอลูกสาวเขาแล้วเราก็อยากจะอยากจะแจ้งคุณแม่เขาก่อนว่าเดี๋ยวจะมีทริปนี้ไปแล้วก็อาจจะขออนุญาต เอ่อขอแต่งงานอะไรเงี้ยก็ได้แจ้งผู้ใหญ่ให้ทราบก่อนครับ
แม่ก็ไม่ได้หลุดให้ในทาง
ไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดครับไม่ได้หลุดใช่ใช่ใช่
มีการเตรียมกับคุณแม่ยังไงบ้าง
ก็ก็แค่ไปไปคุยกับกับคุณแม่เขาก่อนไปคุยกับหม่าม้าก่อนอะไรเงี้ยเรื่องว่าอยากจะขอนู่นนี่นั่นแล้วก็เอ่อแอบให้ มาม้าช่วยเลือกแหวนให้อะไรเงี้ยเพราะเขาน่าจะรู้จักกับกับลูกสาวได้ดีรวมถึงพี่สาวของเขาด้วยอะไรเงี้ยให้ช่วยดูแหวนให้ว่าจะเอาเป็นยังไงดีเพราะว่าเราก็ใช้แหวนเราตั้งใจว่าเราอยากใช้แหวนของคุณแม่คุณพ่อที่ที่เคยให้กันตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเรานำเพชรเม็ดนั้นมาแต่ว่าทำวงเรือนใหม่แล้วก็ให้ทาง มาม้าเนี่ยปรึกษาเขาว่าเอ้ยมีแบบไหนที่ที่เมษาชอบอะไรเราอยากจะให้เขาเขาประทับใจในแหวนด้วยเพราะเป็นแหวนที่มันอาจจะต้องแบบใส่อยู่ที่นิ้วเขาตลอดเวลาอะไรก็อยากจะให้เขาชอบด้วยก็ได้ปรึกษาตรงนี้ด้วยครับ
อย่างตัวนิวเองซ้อมอยู่หน้ากระจกนานไหมคะ
ไม่เคยครับพี่ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าในหัวเนี่ยเคยคิดว่าแบบจะพูดอะไรจะพูดอะไรจะพูดอะไรแต่พอถึงเวลาจริงมัน มันค่อนข้างจะแบบ จำไม่ได้หรอกว่าเราพูดอะไรไปบ้างแต่ว่าก็โครงๆก็น่าจะประมาณประมาณที่เราตั้งใจไว้อะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ไม่เหมือนในละครที่เราเคยเล่นมาเลย
ไม่เหมือนเลยครับตื่นเต้นมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครดูในในยูคือใน YouTube เนี่ย ในช่องของผมนะช่องนิวชัยพลผมก็ได้ ถ่ายความรู้สึกของตัวเองหลังจากขอแต่งงานไว้เพราะว่า มันมันเพิ่งเกิดขึ้นอ่ะเราอยากจะเก็บโมเมนต์นั้นไว้ไว้ดูในอนาคตหรือไว้เวลาที่เราคิดถึงอะไรเงี้ยแล้วบางทีเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์มันมันพังกาลเวลาเดี๋ยวนี้อัพขึ้นบนนั้นปุ๊บมันง่ายกว่าแล้วก็มีหลายๆคนได้ได้ดูด้วยก็ก็ก็ยินดีทุกคนได้ดูกันแต่ว่าเราอยากเราอยากเก็บไว้เป็นเป็นความรู้สึกของเราเป็นความรู้สึกจริงๆที่พอเกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นเราก็ได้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 เก็บไว้เลยอะไรเงี้ยครับผม
ได้เลิกอะไรหรือยัง
ตอนนี้ก็รออยู่ครับรออยู่ได้เอาได้เอาวันเกิดของทั้งผมแล้วก็เขาไปให้อาจารย์ที่เราสนิทที่เรารู้จักอะไรเงี้ยลองดูอยู่ว่าจะมีเลิกเป็นยังไงบ้างแล้วก็บวกกับสถานการณ์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงแล้วจะมาแจ้งให้พี่ๆทุกคนทราบครับ
ส่วนตัวเราเองเล็งไว้เป็นช่วงประมาณไหนที่อยากจะแต่งอยากจะจัดงาน
ก็เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ <laughs> ครับผม
เพราะอะไรมันถึงจะต้องแบบว่าเอออยาก
ไม่ได้ไม่ได้รีบแต่ว่า ไม่รู้สิเรารู้สึกว่า พอมัน มันดีมันโอเคมันใช่อะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากเสียเวลาเราก็อยากอยู่ด้วยกันได้เร็วที่สุดยิ่งอยู่ด้วยกันเร็วที่สุดมันก็อยู่ด้วยกันมานานขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ได้ฝ่ายหญิงว่ายังไงบ้างพอเราแบบว่ากระชับพื้นที่เร็วขนาดนี้
ใช่ แล้วเงินพี่โทรศัพท์ใครไม่รู้
ปิดไปก่อน
ครับ
เมษาเมษาเขาคิดเหมือนเราไหมนิว
ครับผม
เขารู้สึกยังไงบ้างเออ
อยากแต่งอยากแต่งเลย
ก็ได้มีการคุยกันหลังจากหลังจากขอแล้วเนี่ยครับก็ได้คุยกันว่าเอออยากประมาณไหนอยากอะไรเงี้ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าก็เร็วที่สุดก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยด้วย ความรู้สึกที่มันมีที่กลับมาแล้วมันดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าก็อยากอยู่ด้วยกันแล้วจะได้แบบอยู่ด้วยกันแบบแบบจริงๆจังๆแล้วอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่านิวก็มีภาพในครอบครัวของเราไว้แล้ว
เรามีอยู่แล้วเรามีอยู่แล้วเราอยากเป็นคนที่มีครอบครัวอยากมีลูกอยากมีอะไรแบบนี้ครับตั้งนานแล้ว
ก็มีน้องเลย
ก็ต้องถามเขาด้วยเพราะว่า
ตัวเราจะ
เขาค่อนข้างจะสายเขาค่อนข้างจะสายมูอะไรเงี้ยเขาจะแบบมีการดูฤกษ์ของการแต่งงานไม่รู้ว่าการมีลูกเขาก็บอกว่าต้องมีการดูฤกษ์ด้วยว่ามันจะแบบ ปีไหนปีไหนแล้วเสริมกันไหมผมก็ได้ยินเขาเล่ามานะผมก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงว่าเขาจะโอเคกับการแบบมีลูกปีไหนบ้างเดี๋ยวต้องลองดูเหมือนกันครับ เราอยากมีครับเราอยากมีเลยก็เร็วที่สุดเหมือนกันครับ
เรารีบไปไหนอะ
<laughs> เราโตแล้วเราอยากเราอยากมีลูกที่แบบทันเราอะไรเงี้ยเพราะเราโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เราเราโตทันกันเราก็อยากจะมีลูกที่แบบให้ให้ให้แบบทันการไปเที่ยวด้วยกันไปเล่นด้วยกันได้อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าความพร้อมของนิวในเรื่องของไม่ว่าจะบ้านเบ้านเรือนหออะไร พร้อมแล้วพร้อมกับการมี
ก็ไม่ได้เรียกว่าพร้อมหรอกแต่ว่ามันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยผมผมเชื่อว่ามันไม่มีทางที่เราจะแบบพร้อมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดไม่ลองอยู่ด้วยกันจริงๆไม่ลองแต่งงานจริงๆมันก็ได้แต่รอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออถ้าเกิดว่าประมาณนึงแล้วระดับนึงแล้วเราก็ ลองดูแล้วก็ลุยไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันก็น่าจะน่าจะสนุกดีที่แบบได้เจออะไรผ่านไปด้วยกันในอนาคตอีกก็เป็นเป็น step ต่อไปที่เราจะได้ก้าวเดินไปด้วยกันครับ
หลายหลายคนอิจฉาเมษามากอะไรอย่างงี้
ครับ
พอเราพูดอย่างนี้ไปหลายคนอิจฉาเมษามากว่า
ทุกคนอยากเป็นเมษา
ทำไมเราเขินอ่ะเขินแรงอ่ะ
ก็ ขอบคุณครับที่อยากเป็นเมษาอะไรเงี้ยก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยแต่ว่าก็ก็ดีใจที่ที่หลายๆคนน่ะให้ให้ให้การตอบรับหรือว่าหรือว่า positive feedback มากๆในทางที่ดีมากในวันที่เราในวันที่เราลงรูปขอแต่งงานไปอะไรเงี้ยเป็นโหถ้าเกิดว่าใน ไอ จี นั้นแบบเป็นเป็นครั้งแรกที่เราได้แบบแสนกว่าไลค์อะไรเงี้ยแล้วก็คอมเมนต์เยอะมากแล้วเราก็อ่านทุกอันเรายอมรับเราอ่านทุกอันแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยในวันนั้นนะกดแบบประมาณอยู่สองชั่วโมงนะครับอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วทุกๆคอมเมนต์คือเป็นคอมเมนต์ที่ไปในทิศทางที่ดีมากแล้วเรารู้สึกเราดีใจมากที่ ที่ทุกๆคนแล้วก็หลายๆคนทั้งในวงการแล้วก็แฟนคลับหลายๆคนเนี่ยเข้ามาเข้ามาแสดงความยินดีด้วยก็ก็ทุกอย่างมันเป็นในทางที่ดีครับเราดีใจมาก
สถานที่ที่คิดจะแต่งนี้แบบแต่งเป็นแบบแหวกแนวอะไรยังไงไหม
ก็ แน่ๆก็ต้องน่าจะมีงานเป็นงานพิธีของของทั้งไทยแล้วก็แล้วก็งานเลี้ยงตามงานแบบเขาเรียกงานแต่งทั่วไปครับแต่ว่าที่ไหนบ้างเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าเราจะได้วันไหนก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะตรงกับโรงแรมที่ว่างไหมแล้วก็จำนวนแขกก็กำลังนั่ง list list กันอยู่ว่าจะมีประมาณเท่าไหร่จะได้เพราะมันต้องใช้จำนวนแขกไปไปหาโรงแรมด้วยว่าให้มันให้มันเหมาะสมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยังไม่ได้สรุปอะไรทั้งสิ้น
ยังไม่ได้สรุปครับเพิ่งกำลังอยู่ในขั้นตอนการดูในทุกๆอย่างจริงๆแล้วตอนนี้คือที่สำคัญสุดคือดูรอฤกษ์ก่อนของวันก่อนเพื่อที่จะได้ไปจองโรงแรมแล้วก็ หลายๆอย่างได้ครับครับ
แต่ทุกอย่างก็เร็วที่สุด
ใช่ครับก็ก็จะรีบๆทำตอนนี้คือแบบมีเวลาไหนวันไหนว่างอาทิตย์ละวันก็จะจะจะเป็นวันที่คือ fix ไว้เลยว่าวันหนึ่งต่อสัปดาห์ต้องมีอย่างน้อยวันหนึ่งที่จะมาจัดการเรื่องการแต่งงานใช่ครับใช่ครับ ก็ถ้าเกิดว่าเร็วสุดได้ก็ดีใช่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 
นิวอยากขอบคุณอะไรเมษาบ้างต้องกลับมาทำให้วันนี้ชีวิตเรามีเป้าหมาย มากขึ้นแล้วก็มีครอบครัว
ก็ถามว่าอยากขอบคุณอะไรเหรอครับก็
เคยได้พูดอะไรกับเขาบ้างไหม
ก็ได้พูดได้พูดตลอดเวลาอย่างเงี้ยเราจริงๆเราสองคนเป็นเหมือนเป็นเหมือนเพื่อนกันที่ที่แทบจะไม่ต้องคุยอะไรกันก็มองตาก็รู้ใจแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า เอ่อใครดูใน YouTube ที่ผมลงอะไรเงี้ยเมษาเขาพูดเลยว่า แค่ตอนที่เขาไม่รู้หรอกว่าจะมาขอแต่งงานในทริปนี้หรืออะไรเงี้ย แต่แค่ตอนที่เราเดินไป อยู่หน้าเขาแล้วมองหน้าเขาแวบแรกคือเราไปถ่ายรูปเล่นกันก่อน เราไปถ่ายรูปเล่นกันปั๊บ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 ตอนพระอาทิตย์ตกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราชอบไปถ่ายรูปเล่นกันตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ แล้วอยู่ดีๆว่าผมหายไปผมบอกว่าผมจะไปเอาโดรนไปบินโดรนเล่นอะไรเงี้ยแล้วผมเดินกลับมาจริงๆคือผมไปเอาแหวน แล้วผมใส่ไว้ในกระเป๋าอะไรเงี้ยและแค่ กลับมาอีกทีนึงอ่ะแค่เขามองหน้าผมปุ๊บเขาบอกเขารู้แล้วว่า ขอแต่งงาน คือ มันมันเราสองคนมันสนิทกันจนแบบ เป็นเพื่อนกันมากๆแล้วมองตาก็แบบก็ค่อนข้างจะแบบรู้ใจกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยถามว่าขอบคุณอะไรก็ ก็ขอบคุณทุกอย่างที่ ที่ ทำให้ทุกวันมีความสุขอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรมากเราต้องการแค่ คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจและคนคนนั้นก็คือก็คือคุณนะครับใช่ครับ แล้วเดี๋ยวได้วันไหนเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะครับว่า จะมาอัปเดตให้ทราบครับ
โควิดไม่ซาทำไงอ่ะ เออ ก็เชิญสื่อไม่ได้นะ
ไอ้โควิดไม่ซาแต่ว่าถ้าเลิกถ้าเลิกที่ดีที่สุดมันไม่ได้ภายในปีนี้หรือปีหน้าเราทำใจไว้ไหมนิว
ก็จริงๆแล้วก็มีมีมีแผนสำรองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็รอดูสถานการณ์ก่อนอย่างน้อยก็อาจจะจัดเป็นแบบ เอ่อพิธีเงียบๆพิธีเล็กๆในครอบครัวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยจัดงานพิธีเขาเรียกว่าอะไรงานปาเขาเรียกงานเย็นทีหลังอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ที่ที่คุยกันไว้นะครับ
การขึ้นเงื่อนฐานว่าเร็วที่สุด
ใช่ครับ เร็วที่สุดครับ <laughs>
นิวอายุเท่าไหร่ปีนี้นิวอายุเท่าไหร่
สามสิบเอ็ดครับจะต้นปีสามสองครับ
เมเมษา
เมษายี่สิบเก้าครับ สองปีครับสองปี
โอเคครับพี่นิวยืนครับ
ได้
พี่พี่นิว